สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้พี่แว่นมีหูฟังจาก Tt eSports นั่นก็คือ Tt eSPORTS SYBARIS หูฟังตัวนี้ฮะถูกออกแบบมาใช้งานแบบมีสายก็ได้ไร้สายก็ได้ เขาเขียนไว้ว่า Wire and wireless Wire ก็คือมีสาย wireless ก็คือไม่มีสายนั่นเอง จุดเด่นของเขาฮะเขาเขียนไว้ที่หน้ากล่อง สามารถใช้ NFC เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อได้ นี่ เชื่อมต่อแบบ Bluetooth 4.0 พร้อมกับชิปที่ชื่อว่า aptX ซึ่งไอตัวเนี้ย มันสามารถทำให้เสียงที่ผ่านการใช้งานแบบ Bluetooth อ่ะ ดีกว่าเดิมนะฮะเขาบอกว่าลดการขาดหายไปของเสียงนะฮะขาดหายไปของสัญญาณเสียงนั่นเอง Powerful Driver ก็คือดอกลำโพงที่เขาใช้อ่ะมันทรงพลังมาก ไม่สามารถถอดได้ นะฮะแล้วก็เคเบิลก็สามารถถอดได้ด้วย ด้านข้างก็เป็นโลโก้เฉยๆ Sybaris ด้านหลังก็จะเป็นคำอธิบายต่างๆ 1 2 3 4 5 แล้วก็มีสเปคหูฟังให้นิดหน่อยก็คือย่านรับเสียงอยู่ที่ 20,000 เฮิร์ตซ์จนถึง20 จนถึง 20,000 เฮิร์ตซ์ส่วนไมค์อยู่ที่ 100 จนถึง 10,000 เฮิร์ตซ์ 10,000 เฮิร์ตซ์นะฮะแม่อ่านผิดอีกแล้วตรงนี้ โอเค มาดูข้างในกันบ้าง ข้างในก็จะมีอะไรแถมมาบ้างนี่ฮะ ถ้าไม่มีถุงก็ไม่ใช่ Tt eSport นะฮะ ก็มีถุงใส่มาให้สวยงาม มีโลโก้ Battle Dragon อยู่ มาดูสายสัญญาณกันครับ สายไมค์ แล้วตรงนี้ก็มีที่เสียบด้วย นะฮะ ไมค์ก็งอได้นิดหน่อย มีสาย USB มาให้ ซึ่ง ไม่สามารถใช้งานเป็น USB Sound Card ได้นะครับผม เอาไว้ชาร์จอย่างเดียว การชาร์จครั้งหนึ่งก็สามารถฟังได้ 14-15 ชั่วโมง ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ถัดมาก็จะเป็นสายที่เราคุ้นเคยกันดี เป็น PC นะฮะ อันนี้สีชมพูก็เป็นไมค์ สีดำก็เป็นลำโพง แล้วก็มารวมเป็นสายเดียวเสียบเข้าตัว Sybaris ไล่ลงมาก็จะมี Inline Controller มี Volume Up Volume Down แล้วก็เปิดปิดไมโครโฟน ผิวก็จะเป็นแบบ Rubberize นะฮะ อีกเส้นหนึ่งเส้นสุดท้ายก็จะเป็นสายสำหรับสมาร์ทโฟน มาดูเจ้าตัว Sybaris กันบ้าง นี่คือหน้าตาของเขา สามารถถอดทุกอย่างได้นะฮะ นี่พี่แว่นหมุนให้ดู มีติ๊กเกอร์ติดว่า NFC นะฮะ ดึงออกได้นะครับ
อืม
นี่
อืม
ตรงด้าน top ของตัวหูฟังก็เขียนไว้เลยว่า Tt eSport by Thermaltake แล้วก็มีโลโก้ Battle Dragon วัสดุก็เป็นพลาสติกแบบ glossy นะฮะ ปรับระดับได้ อ่ะ มาดูตรง ตัวหูฟังกันบ้าง อันนี้หูฟังด้านซ้ายครับ หูฟังด้านซ้ายก็จะมี จุดเชื่อมต่อ 1 จุด ก็จะเป็นจุดเอาไว้เสียบอนาล็อก ผ่าน PC แล้วก็ต่อตรงเข้าสมาร์ทโฟนได้นะฮะ โดย สายเชื่อมต่อแบบ 3.5 นะฮะ ปิดได้นะฮะ ปิดตรงนี้ได้ แต่พี่แว่นเปิดทิ้งไว้ ส่วน ลำโพงด้านขวาก็จะมี USB เป็น mini USB นะฮะ เอาไว้ชาร์จรูนี้ ถัดออกมา ก็จะเป็นปุ่มเปิดปุ่ม volume up volume down เอาไว้ใช้สำหรับเวลาเชื่อมต่อกับไอแบบไร้สาย ตรงนี้จะเป็นตัว control และตัวนี้ก็เป็นปุ่ม pairing นะฮะ กดค้างเวลา pair ก็คือเอาไว้เชื่อมต่อกับไออุปกรณ์ไร้สายต่างๆ อย่างมือถือ หรือว่าจะเป็นเครื่องเล่นอะไรต่างๆ นี้ที่มันมีบลูทูธนะครับผม สังเกตอยากให้สังเกตตรงนี้ อันนี้พับได้นะ ไม่รู้ว่าคีรอสซูมเห็นปะมันจะมีจุดเนี่ยไอตรงรูระบายลำโพงอยู่อะ เห็นปะ
อ๋อ
ลองซูมดู
เห็น นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ สีเทาๆนะ
เทาๆเป็นตะแกรงตะแกรง มีทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ เอาไว้เหมือนแบบเอาไว้ระบาย ให้เสียงมันผ่านออกข้างหลังได้ด้วย ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว body ลืมให้ดู ear cup ข้างใน ear cup ข้างในก็เป็นบุด้วยผ้าสีแดงตรงนี้ ส่วนตรง ear cup แท้ๆก็จะเป็นหนังนะฮะ นิ่มๆ เดี๋ยวมาดู สาธิตการเชื่อมต่อนะฮะการเชื่อมต่อของไอ เจ้าตัว Sybaris นะฮะ เวลาต่อไมค์แล้วนะฮะ ทำไมถึงมีรูนี้ ก็เวลาต่อไมค์แล้วเราใช้ไอ้รูหูฟังซึ่งมีรูเดียวไปแล้ว ถ้าไม่ใช้ไมค์อ่ะ เสียบตรงได้เลยครับ เสียบตรงได้เลย หมายถึงเอาสายเสียบอนาล็อกตรงได้เลย ถ้าไม่ใช้ไมค์นะฮะนี่ สายนี้เอาไว้ใช้สมาร์ทโฟน หรือว่าจะเป็นสายสำหรับ PC ก็เสียบตรงได้เลย แต่ว่าถ้าท่านจะใช้ไมค์ด้วย ท่านเสียบครับ แล้วก็เสียบไอ้สายสมาร์ทโฟนสายอนาล็อกเข้ารูนี้อีกทีนึง
อืม
เท่านั้นเอง อ่ะ นี่ถอดออกนะครับ ต่อไปพี่แว่นจะ ให้ดูเวลาเราจะใช้งานผ่านบลูทูธกับเจ้าตัวนี้ ก่อนอื่นก็ต้อง เปิด บลูทูธที่เครื่องเราก่อนนะฮะ ซึ่งพี่แว่นโชว์นี่ก็จะเป็น Android Setting นะครับ Bluetooth on ปัก เอา on ดิเว้ยแล้วมันบอกว่าให้ tap to เลือก device ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ เราก็ต้องกด power ค้างนะฮะ กด power ค้างปุ๊บ พอเปิดแล้ว ไฟมันจะพริบเป็นสีน้ำเงินรัวๆ สีน้ำเงินมันหมายความถึงโลโก้ Bluetooth อยู่แล้วนะครับผม แล้วเราก็กด scan for device ขึ้นมาแล้วผม SYBARIS แล้วกด SYBARIS ปุ๊บ connect มา connected เรียบร้อยแล้วนะผมโอเค นี่ฮะ มันจะขึ้นว่า connected แล้วลองดูพี่แป้นเปิด YouTube แล้วกันนะฮะ สักเพลงหนึ่ง นี่ฮะ เพลงอัพเปล่า ของ 38 years ago อันนี้คือการใช้งานแบบ Bluetooth ต่อไป ปิดก่อน ต่อไปก็เป็น NFC นะครับผม NFC ก็คือมันเป็นแค่ตัวกลางในการเชื่อมต่อเท่านั้นนะฮะ ตัวกลางการเชื่อมต่อ เดี๋ยวพี่แว่นขอปิดบลูทูธอันนี้ก่อนนะฮะ แล้วเราต้องเปิดฟังก์ชันที่ชื่อว่า NFC นี่ฮะ NFC ปึ๊บ แล้วทีนี้ต้องทำไงเหรอ NFC ก็คือการเอามาแตะใกล้ๆกัน เดี๋ยวเช็คอีกทีว่าพี่แว่นเปิด NFC อยู่ป่ะ นี่ฮะ อ่ะ กูแตะละ
อะไร
พอ NFC เจอกับ NFC มันก็จะขึ้นว่า Are you sure want to pair this Bluetooth device SYBARIS ฮะ แล้วเราก็ตอบว่า yes ไป คือที่จริงอ่ะ กดเอาก็ได้ <laughs> มันก็แค่แบบเป็นเทคโนโลยีที่แบบเราไม่ต้องกดกดกดแค่เอามาแตะกัน มันก็จะเจอกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นการ connect แล้วก็ใช้งานได้ปกติ ก็ ซุ้มเสียงพูดถึงซุ้มเสียงของเจ้าตัวนี้ นะฮะ ซุ้มเสียงของเจ้าตัวนี้ เสียงออกมาเป็นแบบกลางๆ ฟังเพลงเพราะ เล่นเกมก็สบาย แต่ดูแล้วการออกแบบของเขาอ่ะน่าจะออกแบบมาเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า ใช้กับพวกสมาร์ทโฟน เดินไปนู่นนี่นั่น ไม่ต้องใช้สาย นะครับผม เน้นความแบบสะดวกสบาย เสียงอย่างที่บอกว่าเสียงเป็นแนวแฟลตกลางๆ ก็ฟังเพลงเพราะนะฮะ ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับ Tt eSPORTS SYBARIS พี่แว่นลืมไปอย่างหนึ่งลืมใส่ให้ดูแล้วก็เสียงไมค์นะ โอเค เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อน <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้ ปิดเสียงภายนอกก็ได้นิดหน่อยก็ประมาณสัก 20-30% ที่ตัดออกไปนะฮะ หูฟังน้ำหนักค่อนข้างเบา นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองฟังเสียงไมค์กัน ฮัลโหล1 2 3 ครับ นี่คือเสียงไมค์ของเจ้าตัว Tt eSports SYBARIS นะฮะ ปรับความดังที่ 90 แล้วก็ boost ที่ 20 เดซิเบล ต่อตรงโดยใช้แจ็คเนี่ยที่ให้มาเนี่ยต่อตรงเข้ากับ sound card เลยนะแล้วก็อัดตรงเข้ากับโปรแกรม Sony Vegas ซุ้มเสียงก็จะประมาณนี้แหละฮะ ก็คือ character ไมค์ pure ๆ เสียงไมค์ของเจ้าตัว Tt eSports SYBARIS ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว Tt eSports SYBARIS ตัวนี้ที่ถูกออกแบบมาในการใช้งานแบบมีสายแล้วก็ไร้สาย และที่สำคัญครับ สามารถให้เสียงที่เขาบอกว่า powerful audio นะครับผม เอ้ย powerful driver ไม่ใช่ audio driver ก็ถือว่าไม่เลวพี่แว่นให้แบบกลางๆไปค่อนข้างดีเลยสำหรับเนื้อเสียงมวลเสียงของเจ้าตัว SYBARIS ตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไปฟังเพลงเดินชิลๆแล้วก็เขาถูกออกแบบมาให้มันเล็กๆนะเห็นปะ เวลาใส่ไปข้างนอกจะได้ไม่ต้องเขินเยอะบางทีหูฟังเล่นเกมมันใหญ่ บางทีคนใส่ไปข้างนอกมันเฮ้ยใส่หูฟังอะไรอะไรเงี้ยเขาเลยลดไซส์ลดขนาดแล้วก็น้ำหนัก นะฮะให้ดูพกพาสะดวก แล้วก็ ใส่แล้วดูเหมือน in trend เป็นแฟชั่นไปในตัวด้วยนะผม ใครสนใจเจ้าตัวหูฟัง Tt eSports SYBARIS ตัวนี้นะฮะก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วนำเข้าโดย Tt eSports by Thermaltake นะฮะวันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เข้าใจว่าฉัน จะยังคงยืนอยู่ตรงนี้ไม่ว่าเวลาจะนานสักกี่ปี หากวันพรุ่งนี้